สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะสำหรับหน่วยนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันในเรื่องของการวัดความยาวนั่นเองนะคะ สอนโดยนางสาว Orathai Jaiprot หรือคุณครูเฟิร์นนั่นเองนะคะสำหรับในเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นั้น เป็นเรื่องอะไร เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องของการวัดความยาวเป็นเซนติเมตรในชั่วโมงที่2นี้กันนะคะหยุดยาวปีใหม่จำได้หรือเปล่าเอ่ยว่าการวัดความยาวเป็นเซนติเมตรเราเริ่มวัดจากตรงไหน ถ้าจำไม่ได้นะคะ วันนี้เราจะมาทำการทบทวนนะคะ เรื่องการวัดความยาวเป็นเซนติเมตรในชั่วโมงที่2นี้กันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้ เรา ดูที่ไม้บรรทัดนะคะ1เซนติเมตรคือตรงบริเวณไหนถึงบริเวณไหนนั่นเองนะคะตรงช่องนี้นะคะก็คือ1เซนติเมตรนั่นเองนะคะ ในช่องนี้นะคะเท่ากับ1เซนติเมตรนะคะ โดยเซนติเมตรนะคะเป็นหน่วยมาตรฐานที่ใช้บอกความยาวนั่นเองนะคะ ใช้อักษรย่อว่าซอโซ่มอม้าจุดนั่นเองนะคะ หรือซมจุดนั่นเองค่ะ การวัดความยาวนะคะ หรือความสูงนะคะ เป็นเซนติเมตรนะคะ วางไม้บรรทัดนะคะ ให้ทาบ โดยให้เราทาบตรงที่เลข0นะคะ วาง ที่ปลายด้านใดด้านหนึ่งนะคะ แล้วอ่านตัวเลขที่ปลายอีกด้านหนึ่งนั่นเองนะคะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาทบทวนไปพร้อมๆกันนะคะ นี่นะคะคือไม้บรรทัดเราจะมาวัด ความยาวของส้อมกันนะคะ โดยเห็นไหมคะ คุณครูวางส้อมให้ตรงกับเลข0นะคะ ที่ปลายฝั่งนี้นะ จากนั้นให้เรามาอ่านค่าที่ปลายฝั่งนี้นะคะ โดยใน1ช่องนะคะ เท่ากับ1เซนติเมตรนั่นเองนะคะเราลองมานับกันดูนะคะว่าส้อมนะคะยาวทั้งหมดกี่ช่องนะคะ1 2 3 4 4ช่อง ส้อมยาว4ช่องหรือ4เซนติเมตรนั่นเองนะคะ หรือใช้อักษรย่อว่า 4 ซมจุดนั่นเองค่ะ ต่อมาเป็นถ่านไฟฉายกันบ้างนะคะ เราจะเริ่มวัดจากตัวเลข0นะคะ และมาอ่านค่าที่ปลายอีกฝั่งหนึ่งนะคะนับพร้อมกันนะคะ 1 2 3 ถ่านไฟฉายยาว3เซนติเมตรหรือ3ซอโซ่มอม้าจุดนั่นเองนะคะ ไปกันต่อนะคะ ทีนี้เราจะมาวัดความสูงกันบ้างนะคะ โดยใช้ไม้บรรทัดนี่แหละค่ะ วัดอะไรเอ่ย วัดแป้งเด็กนั่นเองนะคะ ขวดแป้งเด็กนะคะ ว่ามีความสูงเท่าไหร่หรือกี่เซนติเมตรนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ คุณครูวางขวดแป้งเด็กนะคะ ให้ตรงกับเลข0ของไม้บรรทัดนะคะ จากนั้นเราจะมาเริ่มนับกันนะคะ จนถึงปลายขวดแป้งเด็กนั่นเอง จนถึงตรงบริเวณนี้นะคะ ที่เป็นความสูงปลายสูงสุดของขวดแป้งเด็กนั่นเองค่ะ เรามาลองนับกันดูนะคะ ว่าได้กี่เซนติเมตร 1 2 3 4 5 6 7 8 ขวดแป้งเด็กของเรานะคะ สูง 8 เซนติเมตร หรือ 8 ซอโซ่ มอม้าจุด หรือซอมอจุดนั่นเองค่ะ ต่อมาเราจะมาวัด ถังน้ำกันบ้างนะคะเห็นไหมคะ คุณครูวางถังน้ำให้ตรงกับเลข0นะคะ จากนั้นเราจึงมาวัดความสูงที่ปลายอีกฝั่งหนึ่งก็คือตรงบริเวณนี้นั่นเองเรามาลองนับกันดูนะคะว่าถังน้ำนี้นะคะ สูงกี่เซนติเมตรนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 นั่นเองนะคะ ถังน้ำของเรานะคะ สูง 12 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ หรือ 12 ซม.จุดนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะ เราจะมาวัดความยาวของสิ่งของทั้ง 4 อย่างนี้เลยนะคะ ได้แก่อะไรบ้างเรามาดูกันนะคะ เริ่มจากอะไร ดินสอนั่นเองนะคะดินสอยาวเท่าไหร่คะ ลองดูซิ นี่ไงคะ คือความยาวสูงสุดของดินสอนะคะ ยาวเท่ากับ 6 เซนติเมตรนั่นเอง ต่อมานะคะ เป็นช้อนนะคะตรงนี้นะคะ คือความยาวสูงสุดของ ช้อนนั่นเองนะคะ เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย 8 เซนติเมตรนั่นเอง ต่อมาเป็นยางลบนะคะนี่คือความยาวสูงสุดของยางลบนะคะ ยาวเท่าไหร่เอ่ย 3 เซนติเมตรนะคะ และสุดท้ายเป็นกรรไกรนั่นเองนะคะ ยาวเท่าไหร่เอ่ย 12 เซนติเมตรนั่นเองค่ะมาสรุปนะคะในเรื่องของการวัดความยาวเป็นเซนติเมตรนะคะ การวัดความยาวนะคะ โดยใช้เครื่องมือหรือหน่วยที่แต่ละคนกำหนดขึ้นเองนะคะ อาจทำให้ผลการวัดไม่ตรงกัน ดังนั้นเราจึงต้องมีเครื่องมือนะคะที่ใช้ในการวัดนะคะ เพื่อให้ได้หน่วยที่เป็นมาตรฐานเดียวกันนะคะ อย่างเช่นที่เราเรียนในวันนี้ก็คือหน่วยนั่นก็คือเซนติเมตรนั่นเองนะคะ เป็นหน่วยมาตรฐานที่ใช้บอกความยาวนั่นเอง โดยใช้อักษรย่อว่าซอโซ่มอม้าจุดนั่นเองนะคะสำหรับในเรื่องของการวัดความยาวเป็นเซนติเมตรในชั่วโมงนี้นะคุณครูก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้นักเรียนหยิบแบบฝึกหัดเล่ม 2 ขึ้นมานะคะ จากนั้นเปิดไปในหน้าที่ 80 นะคะทีนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดในเรื่องของการวัดความยาวเป็นเซนติเมตรกันนั่นเองนะคะทีนี้เรามาดูในข้อ 2 ใหญ่กันนะคะ ว่าคำสั่งเขาว่าอย่างไรนะคะ ให้เราเติมคำตอบนั่นเองนะคะ ดูนะคะ ภาพแรกเป็นการวัดความยาวของตะปูนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ โดยเราจะเริ่มวัดตะปูจากตรงบริเวณปลายของตะปูฝั่งนี้นะคะ โดยให้ปลายฝั่งนี้นะคะ ตรงกับเลข0นั่นเอง จากนั้นเราจึงมาอ่านค่าที่ปลายอีกฝั่งหนึ่งนั่นเองนะคะโดยเราจะเริ่มนับไปทีละช่องนะคะ โดยในคลิปนะคะคุณครูก็จะบอกว่าใน1ช่องนะคะ มีค่าเท่ากับ1เซนติเมตรนั่นเองเรานับกันดูนะคะว่าความยาวของตะปูนั้นยาวทั้งหมดกี่ช่องนะคะ1 2 3 4 5 5ช่องใช่ไหมคะนี่ไงคะ คือปลายของตะปูนั่นเอง ดังนั้นนะคะ ตะปูของเรานะคะ ยาวทั้งหมด5เซนติเมตรนะคะเราก็เขียนเลข5ลงไปเลย หรือ5ซมจุดซมจุดก็คืออักษรย่อของคำว่าเซนติเมตรนั่นเองนะคะซอโซ่มอม้าจุดนะคะ หรือ5เซนติเมตรนั่นเอง ต่อมานะคะเป็นการวัดความยาวของปากกาเมจิกนั่นเองนะคะ โดยเห็นไหมคะปลายฝั่งนี้จะเริ่มต้นที่เลข0นะคะ และเรามาอ่านค่าที่ปลายอีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งนี้นั่นเอง เราก็นับไปทีละช่องเลยค่ะ เริ่มจาก0ไปถึง1นับเป็น1เซนติเมตรนะคะ เราก็นับไปทีละช่องนะคะ ว่าได้ทั้งหมดกี่ช่องหรือปลายของปากกานั้นตรงกับเลขอะไรนะคะนำตัวเลขนะคะมาเติมในช่องนี้ นะคะ และก็เติมลงไปในช่องนี้นะคะ ต่อมานะคะในข้อที่3ใหญ่นะคะ เราจะมาวัดและบอกความยาวกันนะคะ โดยให้นะคะนักเรียนเตรียม ไม้บรรทัดขึ้นมานะคะ เราจะมาวัดความยาวของสิ่งของทั้ง3สิ่งนี้กันนะคะ โดยในการวัดนะคะ ให้เราเริ่มวัดจากเลข0นะคะ ของไม้บรรทัดนะคะ ตรงปลายของส้อมนะคะเห็นไหมเอ่ย เห็นไหม เราเริ่มที่
เลข0นะคะ หรือขีดแรกของครูไม้บรรทัดของครูจะไม่มีเลข0นะให้เราแทนตรงนี้เป็นเลข0ไปเลย จากนั้นนะคะเรามาอ่านค่าที่ปลาย ของส้อมนะคะ อีกฝั่งหนึ่งนั่นก็คือตรงบริเวณนี้นั่นเองนะคะ ปรากฏว่าได้ความยาวทั้งหมด เท่าไหร่เอ่ย8เซนติเมตรนั่นเองเราก็มาเติมลงไปเลยนะคะ ส้อมจิ้มผลไม้ยาว8เซนติเมตร ต่อมานะคะเป็นไม้จิ้มฟันนักเรียนก็ ลองฝึกวัดกันดูนะคะและสุดท้ายนะคะเป็นกิ๊บติดผมนะคะ นักเรียนก็นำไม้บรรทัดนะคะ และลองวัดความยาวของกิ๊บติดผมดูนะคะต่อมานะคะ ให้นักเรียนเปิดมาในหน้าที่ 81 นั่นเองนะคะจะเป็นเรื่องของการวัดความยาว ขออภัยค่ะ เป็นเรื่องของการวัดความสูงนะคะ ในหน้าที่ 81 นะคะในข้อสีใหญ่นี้นะคะ เขาจะให้เรา วัดความสูงของขวดหมึกนะคะ และตุ๊กตาหมีนั่นเอง แต่เขามีไม้บรรทัดมาให้เรานะคะ ให้เราอ่านค่าไปเลยเห็นไหมคะว่าปลายของขวดหมึกตรงกับเลข 8 นะคะ หรือเรานับได้ทั้งหมด 8 ช่องนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะคะเราก็เขียนตัวเลขลงไปนะคะ และเรามาดูความสูงของหมีนะคะ สูงกี่เซนติเมตร นักเรียนก็ดูตัวเลขและเติมคำตอบลงไปนะคะ ต่อมานะคะ วัดและบอกความสูงนะคะ ในข้อที่ 5 เขาให้เราวัดและบอกความสูงนะคะ ของสิ่งของทั้ง 3 อย่างนี้นะคะ เราก็เตรียมไม้บรรทัดขึ้นมานะคะจากนั้น เราเริ่มที่ก้นขวดนะคะ โดยให้เลข0นะคะ ของไม้บรรทัดนะคะ ตรงกับเส้นบริเวณนี้นะคะ และเรามาอ่านค่าที่ปลายอีกฝั่งหนึ่ง เห็นไหมคะ ตรงกับเลขอะไรเอ่ย เลข 6 นั่นเอง แสดงว่าขวดอันนี้สูง 6 เซนติเมตร นักเรียนก็เติมตัวเลขลงไปนะคะ อีก 2 ข้อนะคะ นักเรียนก็ฝึก วัดความสูงนะคะและเติมคำตอบลงไปนั่นเองนะคะ แบบฝึกหัดในหน้านี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะคะ ลงมือทำได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ